สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆ FC ทุกๆคนนะครับผมมาพบกับบ่าวหลองเช่นเคยนะครับกับแนวทางหวยฮานอยนะครับสูตรเม็ดเดียวมัดรวมสีนอยนะครับงวดประจำวันที่3นะครับเดือน1 2565นะครับผม เป็นวันจันทร์นะครับผม สำหรับอาทิตย์แรกของวันทำงานนะครับผมเนาะ นะครับใครๆหลายคนก็อาจจะทำงานแล้วนะครับหรือว่าบางคนก็อาจจะเปิดงานวันที่4นะครับผมเนาะสำหรับบ่าวหลองก็เปิดงานวันที่4นะครับก็ ตอนนี้ก็ กำลังเดินทางนะครับกำลังเดินทางกลับชลบุรีนะครับเพราะว่าคลิปผมก็อัดตอนประมาณเที่ยงคืนนะครับเนาะนะครับก็อยากให้พี่ๆรับชมแนวทางนะครับที่แรกว่าจะไม่ได้ลงนะครับวันที่3แต่ว่า ก็อยากให้พี่ๆ FC มีโชคมีลาภกันนะครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมผลของเมื่อวานนี้ก่อนนะครับเนาะ วันที่2นะครับ วันที่2เนาะเม็ดเดียว สูตรเม็ดเดียวนะครับ นี่เลยนะครับผม สำหรับผลนะครับฮานอยเฉพาะกิจนะครับ457กับ73อันนี้ หลุดไปนะครับ ส่วนนอยพิเศษนะครับ990กับ2525นี้หลุดไปนะครับ90มาเข้าตรงๆนะครับแต่ไม่ใช่ตัวเน้นนะครับพี่ๆ FC สายวิ่งสายลูดนี้มานะครับ สายวิ่งสายลูดนี้เต็มๆเนาะนะครับผมเน้นให้นอยพิเศษมานะครับ เด่น9เนาะนะครับส่วนนอยปกตินะครับ494กับ69นะครับ94เข้าตรงๆนะครับ94นี่เข้าตรงๆเลยนะครับผม นะครับ494นะครับนี่495ครับดูแต้มเดียวนะครับเนาะพี่ FC 49หลักร้อยนี่มาถูกทางแล้วนะครับ เสียดายมากๆนะครับผม ก็ขอแสดงความดีใจกับพี่ๆ FC ด้วยนะครับ ส่วนที่ผมเน้นให้ไม่เข้านะครับเนาะนอย VIP นี่หลุดเนาะ นะครับส่วนเลขล่างนะครับ69นะครับก็มาเข้าตัวกลับ96นะครับ แต่ไม่ใช่ตัวเน้นนะครับพี่ๆ FC ก็สายวิ่งสายลูดก็จะมีโชคนะครับ ส่วนน้อย VIP นะครับ621กับ51อันนี้หลุดไป นะครับหลุดไปนะครับ สรุปแล้วตัวเด่นนี่มานะครับเด่นนี่มาในนอย ปกติเนาะนะครับ6นะครับ69นะครับ ตรงๆเลยเนาะไอตัวนี้ตรงๆเลย69นะครับผม ก็สรุปแล้วสลับในสูตรเม็ดเดียวนี้เมื่อวานนี้ เข้า90แล้วก็94แล้วก็69นะครับส่วนตัวที่ผมเน้นให้นะครับเข้า1คู่เนาะเข้า94นะครับส่วนที่เหลือเป็นพี่ๆสายวิ่งสายลูดนะครับผมเนาะ ผมเน้นให้มี92 94 97 95นะครับก็เข้าใน94นะครับ3ตัวก็เกือบแตกนะครับ นะครับผมก็ประมาณนี้นะแนวทางเมื่อวานนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผม สำหรับสูตรเม็ดเดียววันนี้นะครับ สำหรับตัวเด่นนะครับผม ตัวเด่นผมให้ไปที่4นะครับ4แล้วก็8นะครับผม สายวิ่งลูดให้ไปที่8นะครับ ให้ไปที่8นะครับผม ส่วน จับคู่ตัวเด่นนะครับก็จะมี80 81 82 83 84 85 86 87 88แล้วก็89นะครับผม ส่วนหลักร้อยในสูตรนี้นะครับ หลักร้อยในสูตรนี้ผมให้ไปที่6นะครับ ก็จะเป็น6 8 4นะครับ แล้วก็6 8 6นะครับก็ประมาณนี้นะครับผม สำหรับตัวเด่นนะครับ สำหรับตัวเด่นก็84 86แล้วก็81แล้วก็89นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับส่วน3ตัวก็684นะครับที่ผมชอบนะครับ ถ้าพี่ FC ชอบแต่ตรงกันก็เอาไปเป็นแนวทางได้นะครับผมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขออวยพรให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับมีโชคลาภในแนวทางหวยฮานอยวันนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ กราบสวัสดีครับ